أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن ومن سن به بسنته إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. الحمد لله ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala ในโอกาสที่เราทั้งหลายยังคงมีโอกาสได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala มากมายยังคงอยู่ในความเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ดังนั้นเรามาร่วมกันเพิ่มพูนความตักวาต่ออัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ความยำเกรงของเราต่ออัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala เพิ่มความชุกรของเราขอบคุณของเราต่ออัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ทรงสั่งใช้ทั้งหลายและทิ้งหลีกห่างละเว้นจากทุกอย่างที่เป็นสิ่งต้องห้ามของอัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่เคารพทุกท่านครับ เราในวันนี้ กับความเป็นผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ยังเมตตาเราอยู่ ในความสะดวกหลายอย่าง ในความง่ายดายหลายอย่างที่เราสามารถดำรงตนอยู่ในความเป็นมุมินผู้ศรัทธา อัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือหนึ่งเนียมัตที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราทั้งหลาย แต่พี่น้องทุกท่านครับ อัลอิสลามเป็นศาสนาเดียวอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม อิสลามเดินทางผ่านกาลเวลามาไม่ใช่เรื่อง แป๊บเดียวไม่ใช่เรื่องที่ เกิดขึ้นโดย ไม่มี ฮิกมะห์ไม่มีสิ่งที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคใดๆการเดินทางของอิสลามล้วนแล้วแต่ต้องประสบพบเจอกับ เรื่องราวต่างๆมากมายที่จำเป็นที่จะต้อง มี สิ่งต่างๆที่ จะทำให้อิสลามยังคงอยู่รอด ยังคงสวยงามอยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับอิสลามสมบูรณ์แบบตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ อิสลามจะไม่มีวันที่ล่มสลายจะถูกปกป้องดูแลโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความเป็นอิสลาม แต่ในขณะเดียวกัน อิสลามอาจจะดูหม่นหมองบ้าง อาจจะดูไม่เรียบร้อยบ้าง ในบางช่วง บาง ยุคสมัยบางเวลา ก็เนื่องจาก ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามผู้ที่ น้อมนำเอาอัลอิสลามไปปฏิบัติใช้นั้นอาจจะมีความบกพร่องนั่นคือตัวของพวกเรา ด้วยเหตุนี้ครับ วันนี้ ด้วยกับเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ที่เรามีอิสลามที่เราเป็นมุมินที่เราเป็นมุสลิมเนี่ย เราต้องมันกลับไปทบทวนถามตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาว่า เราได้ทำหน้าที่แสดงบทบาทความเป็นผู้ศรัทธาได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดไหน ตามวิถีของอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีอย่างไรกันบ้าง และอีกประการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในขณะที่เราได้ดำรงตน อย่างดีงามแล้วเราจะต้องมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการช่วยเหลืออัลลอฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอินตันซุรุลลอฮะยันซุรุกุมวะยุซับบิตอักดามะกุม ถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เราช่วยพระองค์เนี่ยพระองค์ต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์อย่างเราเราผู้อ่อนแอกันใช่หรือ ไม่ครับ การที่พระองค์ทรงสั่งใช้ให้เรานั้นช่วยพระองค์ ช่วยศาสนา ก็เพราะอยากจะให้พวกเรานั้นได้แสดงถึงบทบาทของความภักดีต่อพระองค์ ความสมบูรณ์แบบของอีมานของเราของการศรัทธาของเรา ความเป็นมุมินของเราว่ามีความลึกซึ้งสมบูรณ์ขนาดไหน ดังนั้นครับวันนี้ครับ ความหมายของคำว่าการช่วยเหลืออัลลอฮ์ นักวิชาการนั้น ได้กล่าวไว้มากมายในนิยามที่พูดถึงก็คือสรุปได้ดังนี้ การช่วยอัลลอฮ์นั้น ก็คือ การที่เราดำรงตนอยู่ในอัลอิสลาม รักษาอิสลาม ดูแลอิสลามปกป้องอิสลามเผยแผ่ดะวะห์อิสลาม และก็ทำให้ระบอบของอัลลอฮ์ชะรีอะตุลลอฮ์อยู่ในชีวิตจริงของพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่เพียงในหนังสือในกิตาบเท่านั้นเอง ดังนั้นครับ วันนี้ เราจึงจะต้อง มาทวนถามว่า ในการที่เราดำรงตนนั้นหมายถึงเราช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์หรือไม่ เราทำให้อิสลามดูดีหรือไม่เราทำให้ชะรีอะห์ของอัลลอฮ์อยู่ในชีวิตประจำวันของเราของครอบครัวเราหรือไม่ ด้วยเหตุนี้ครับวันนี้เป็นการย้ำเตือนพี่น้องในคุตบะห์สั้นๆในวันนี้ ถึงวิธีการหรือแนวทางที่เราจะ ได้ร่วมกันปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางหนึ่งเล็กๆที่จะช่วยให้เกิดการช่วยเหลือศาสนาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งในนั้นก็คือ การที่เรา ต้อง ดำรงตนด้วยกับอัลอีมานและก็การงานที่ดีอัลอามัลุศศอลิฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัต ยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิม เราจะต้องมีอีมานที่แท้จริงเพราะอีมานที่แท้จริงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะผลักดันให้เกิดการลงมือทำทุกอย่าง เป็นรูปธรรม ดังนั้นทุกครั้งที่เราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ อามัลซอเลห์ อิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือนั่นแหละเรากำลังช่วยศาสนาของอัลลอฮ์ ประการแรกครับประการต่อมาครับ ช่วยด้วยกับความรู้และการเผยแผ่ดะวะห์อัลอิสลามบนหน้าแผ่นดินแห่งนี้ ในยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยความเจริญของเรื่องของวิชาการความรู้ เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราจะได้ใช้ความรู้ ในการที่จะเผยแผ่อิสลาม ในทุกวิธีการในทุกช่องทางที่เรามีความสะดวก กุลฮาซิฮิซะบีลี อะดอูอิลัลลอฮ์ อะลาบะซีเราะห์ เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีการดะวะห์ อย่างที่เราทราบกัน ดังนั้นครับตามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันดัลละอะลาค็อยริน ฟะละฮู มิสลุอัจริฟาอิลิฮ์ ใครก็ตามที่ดำเนิน การ ชี้ทางเผยแผ่ ดะวะห์คนให้ เกิดความดีงามในชีวิตเนี่ยเขาก็จะได้รับผลบุญเหมือนกับผู้ที่กระทำสิ่งนั้น พี่น้องครับ ในยุคที่มีสื่อต่างๆพร้อม ดังนั้น สนาม ที่กำลัง ห้ำหั่นกันในยุคปัจจุบันก็คือในเรื่องของความรู้ความคิดและแนวคิดต่างๆผู้ที่เผยแผ่ความรู้อัลอิสลาม ผู้ที่ ดะวะห์ทำให้อิสลามถูก เผยแผ่ไปยังผู้คนต่างๆ ก็คือผู้ที่กำลังดำเนินการช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นเองครับ ประการต่อมาเราสามารถช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยกับยืนหยัดอย่างมั่นคง บนความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอาน เป็นช่วง สมัยของเราที่ เรานั้น อยู่ท่ามกลาง ฟิตนะห์ต่างๆเป็นบททดสอบของพวกเราทั้งหลาย ที่ จะต้องยืนหยัดบนความถูกต้องให้ได้แม้จะมีกระแสอะไรต่างๆเข้ามาถาโถมเข้าสู่พวกเราก็ตาม จะมียุคสมัยที่เป็นการยากมากที่จะยืนหยัด บนความจริงที่ถูกต้อง แต่เราก็ต้องทำให้ได้ เพราะเราจะต้องเป็นผู้หนึ่งที่คอยช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาครับพี่น้อง เราจะยืนหยัดช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ง่ายที่สุดก็คือด้วยกับ การมีจริยธรรมอัคลาก และ การแสดงแบบอย่างตามวิถีอัคลากของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนามาบุอิซตุลิอุตัมมิมะมะคาริมัลอัคลาก รอซูลถูกส่งมาเพื่อที่จะให้ความสวยงามความสมบูรณ์แบบของศาสนาผ่านอัคลากนั้นสมบูรณ์ ดังนั้นง่ายที่สุดสำหรับเราที่จะช่วยเหลือก็คือการดำรงตนด้วยกับอิคลาก ด้วยกับกิริยามารยาทอิสลามผ่านการแบบเป็นแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามให้เรานั้นน้อมนำเอา กิริยามารยาทในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการกระทำการอะไรทั้งสิ้นด้วยกับมารยาทแห่งอิสลามเพราะนั่นคือหนึ่งในวิธีการที่สวยงามที่สุดวิธีการหนึ่งในการช่วยศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาครับก็คือการที่เราจะต้องยืนหยัด อยู่เคียงข้างผู้ถูกอธรรมอัลลอฮฺอักบัร อันนี้เป็นประเด็นที่เรา ซาบซึ้งกันดี นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะมาละกุมลาตุกาติลูนฟีซะบีลิลลาฮิวัลมุสตฎอะฟีนอายัดยาว นะครับ ประเด็นก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เรานั้นสามารถยืนหยัดอยู่เคียงข้างผู้ที่ถูกอธรรมอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลกนี้โดยเฉพาะพี่น้องเรามุสลิมด้วยกัน เราจะต้องยืนหยัดด้วยกับสิ่งที่เป็นความจริงของความเป็นมนุษยธรรม ด้วยกับหลักคำสอนของอิสลามก็ได้ ดังนั้นครับ ในประเด็นของการช่วยเหลือมุสลิมที่เดือดร้อนไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่ที่เราร่วมกันลุกขึ้นมาช่วยเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยทรัพย์สิน ด้วยกำลังด้วยดุอาด้วยคำพูดด้วยการเผยแผ่สื่อด้วยการประชาสัมพันธ์ด้วยอะไรก็ตามแต่ถือเป็นช่องทางหนึ่งและเป็นข้อสำคัญอย่างหนึ่งในการช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยืนหยัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเร็วๆนี้และกำลังยืนหยัดกันอยู่เพื่อพี่น้องของเราที่กอซาหรือที่ไหนก็ตามแต่ มันเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ใช่แค่เรื่องความเห็นใจมนุษย์เท่านั้น แต่มันคือการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งความยุติธรรมและก็ ศาสนาที่ต้องการที่จะให้เกิดการปกป้องความยุติธรรมและผู้ถูกอธรรมนั่นเอง นะครับ พี่น้องครับ การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ จะมาหลังจากที่เรานั้นดำรงตนในการช่วยเหลือศาสนาของพระองค์ และการช่วยพระองค์นั้นหรือช่วยศาสนาของพระพระองค์นั้นจึงไม่ได้จำกัดอยู่ในบริบทใดบริบทหนึ่งไม่ได้อยู่ในสมรภูมิรบอย่างเดียว แต่มันคือภารกิจของมุสลิมในทุกอิริยาบถครับพี่น้อง มันเป็นภารกิจร่วมกันที่เราจะต้องสามารถทำได้ทุกเวลาด้วยความศรัทธา ด้วยความรู้ ด้วยความมั่นคงด้วยการยืนหยัดด้วยจริยธรรมด้วยกับ การอิบาดะห์ใน ทุกอิบาดะห์ที่เราสามารถทำได้ครับ เราอย่าลืมนะครับว่าเราคือประชาชาติที่ดีที่สุดที่ดีเลิศที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาภารกิจสำคัญหนึ่งในนั้นก็คือการ ดำรงตน สั่งห้ามในสิ่งที่ดีงามห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายและก็ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริญัตลินนาสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. استغفر الله استغفر الله.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนครับว่า ท่อนที่สองของอายะห์ ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือผู้ที่ช่วยเหลือพระองค์หรือศาสนาของพระองค์ ดังนั้น ผู้ที่ช่วยเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมได้รับความช่วยเหลือและจะย่อมได้รับ ชัยชนะ ในมิติ ต่างๆที่เขาดำรงตนอยู่นั่นเองครับพี่น้อง แต่ชัยชนะนั้น ไม่ได้มาแบบง่ายๆมันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่างที่จะนำมาซึ่ง ชัยชนะ หรืออันนุสรวัตตัมคีน ดังนั้น จากที่ เราเข้าใจนั้น ก็คือ เมื่อไหร่ที่เรา ได้ดำเนินตนในการช่วยเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีความมั่นใจได้เลยว่าอัลลอฮฺจะทรงช่วยเหลือ พวกเรา วะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุมินีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ดังนั้นครับ ปัจจัย มีหลายอย่างที่จะนำมาซึ่ง นุสรตัลลอฮ์ หนึ่งในนั้นก็คือการที่ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้ว่าเราจะต้องมีอีมานและก็มีตักวามีการทำอามัลซอลิฮ์ ตะกรุบอิลัลลอฮ์ ในทุกยามทุกเวลา และก็มีความอิคลาส ในทุกการงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการอิคลาสนั้นคือหนึ่งใน ข้อ สองข้อที่อัลลอฮ์จะตอบรับการงานทุกการงานของพวกเรา และก็ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องมีความเป็นเอกภาพ มีความเป็นหนึ่งเดียว และก็ยึดมั่นอย่างมั่นคงบนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกู เช่นกันครับพี่น้อง เรานั้น จะต้อง ดำรงศาสนาให้มั่น อย่างไรก็ตามจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ในแผ่นดินนี้ด้วยสถานการณ์ยังไงก็แล้วแต่ เราจะต้องยืนหยัดอย่างมั่นคง บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อัลลซีนะอิมมักกันนาฮุมฟิลอัรฎ์อะกามุศศอลาฮ์วะอาตุซซะกาฮ์ วะอะมะรูบิลมะอรูฟวะนะฮุอานิลมุนกัร นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราดำเนิน ประการที่สำคัญเช่นเดียวกันไม่แพ้กันนั่นก็คือการที่เราจะต้องมันดุอา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะดุอานั้นคืออาวุธสำคัญของผู้ศรัทธา ดุอาเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่ง ที่เราผู้ศรัทธามิอาจที่จะ ไม่ปฏิบัติได้เลยถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริง อัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นครับวันนี้ เรามาร่วมกัน ดำเนินตน ปฏิบัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับเป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถช่วยเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบทบาทที่เราดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทนักศึกษาบทบาทอาจารย์บทบาทใครก็ตามแต่ ที่แต่ละคนนั้นดำรงอยู่ในบริบทในบทบาทของตัวเอง เผื่อว่าเราทั้งหลายจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับความช่วยเหลือ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ที่อัลลอฮฺให้ความยืนหยัดอย่างมั่นคงในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราช่วยศาสนาของอัลลอฮฺพระองค์จะช่วยเราแน่นอนอินชาอัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวะยุซับบิตอักดามะกุม และท่านและพระองค์ได้กล่าวอีกว่าวะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุอ์มินีน อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมมะจอัล اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وسائر بلاد المسلمين. اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على قوم الظالمين. اللهم اصلح شباب المسلمين ونساءهم وجعلنا وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الصلاة.